สวัสดีครับ วันนี้พามาดู รถดั้มแมคโครครับ โซนขุนหาญครับ อาจจะเป็นยังไงครับ รถเยอะครับโซนนี้ อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรเหมือนเดิมครับ มาดูการทำงานของไอ้เจ้า PC 120รุ่น 3 ครับ เจ้าพี่ใหญ่ของเราครับ KM ครับ KM คันแรง รถในตำนานครับนี่ แมคโคร แถวขุนหาญนี่เขานิยมไอ้โคมาสุครับ แมคโครนี่เขานิยมใช้โคมาสุกันครับ อึดทนครับเขาว่า เรื่อยๆครับ โคมาสุนี่ เรื่อยๆทั้งวันครับ ทีมงานนี้นี่ไม่ คนขับรถดำขับเองครับแมคโคร วิ่งกันอยู่ 3-4 คันครับนี่ น่าจะวิ่งงานเที่ยวครับ หน้าดินสวยๆครับดินทราย คนลอกฝีมือครับ หน้าดินนี่ถ้าไม่ลอกนี่ทำนาไม่ได้กินนะครับ มันสูงครับน้ำมันดันมาไม่ถึง เป็นโนนครับแถวนี้ ดินสวยมากครับ แรงครับนี่ FCCJ นี่ รถห้างนี่แรง รถไหลครับ น่าจะไม่ได้ใส่เบรกมือครับอันตรายครับไหลใส่แมคโครนี่จบเลยครับ เทรลเลอร์เจ้าคุณปูครับ เคยแรงในตำนานครับนี่ อดีตเคยแรง ใช้เยอะครับมีใช้เยอะครับรุ่นนี้นี่นิยมฮิตครับเป็นเทรลเลอร์นี่ คนขับรถดำนี่ตักเองครับ น่าจะเป็นงานเที่ยวครับถามแล้วเมื่อกี้ วิ่งงานเที่ยวครับ มาอีกแล้วครับคันหนึ่งล็อกคันแรงครับ น่าจะวิ่ง 3-4 คันครับวันนี้ทีมงาน เจ้าคุณปูครับอดีตเคยแรง KM รถดำในตำนาน น่าจะเป็นเครื่องเดิมนะครับนี่ KM คันนี้ โคน่าจะไปงัดตอมาครับนี่ฟันหักอันนึง น่าจะไปงัดรากไม้นะครับ เรื่อยๆครับโคมาสุ คนอึดครับ เท่าแก่นี่ใช้เยอะครับโคมาซูนี่ รุ่น3นี่โซนขุนหาญนี่มีเยอะครับ ใช้ดีใช้ทนครับ หน้าดินสวยๆครับ เข้าบ้านนี่อย่างเหมาะครับ เอาไป ปูพื้นบ้านอะไร ชาวบ้านชอบครับดินแบบนี้ แต่หกล้อดำนี่ไม่ชอบนะครับดินทรายแบบนี้นี่ ถ้าเป็นถมที่นี่ วิ่งแทบไม่ได้เลยครับ ดินทรายนี่ เต็มแล้วครับ อย่างรอครับนี่อย่าง รอกกี้คันนี้ครับ เสียงลั่นๆเลยครับคันนี้นี่ เครื่องเดิมครับ รุ่น3คันนี้ อาจจะมีโหลดๆนิดนึงครับ ตามอายุการใช้งานครับรถเก่าแล้วครับ ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ไปเรื่อยๆ เท่าแก่หลายๆเจ้านี่ใช้อยู่ครับนี่รุ่น3นี่โคมาสุ ใช้ดีครับ เรื่อยๆครับ งานไม่รีบ รถหวานเย็นครับ อาจจะเร็วสู้โกเบไม่ได้ครับแต่ทำงานได้เหมือนกันครับ ค่าเที่ยวเท่ากันครับ ตักเท่ากันครับ195คันนี้นี่แรงครับรอกกี้คันนี้นี่ น่าจะเต็มแล้วครับ ลั่นครับล็อกคันนี้นี่ งานเที่ยวครับ เข้าบ้านครับ รถในตำนานครับนี่ล็อกกี้นี่ น่าจะเจ้าของนี่ขับเองครับทั้งขับรถหกล้อทั้งขับรถไมคโครครับเจ้าของ เรื่อยๆครับ วันละ50-60 เที่ยวนี่สบายๆครับ แรงครับนี่ CJ เจ้า เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ พลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมือใหม่ครับ หัดลองครับ ขอบคุณครับที่รับชม